โอเค เช็คขึ้นไหม โอเคขึ้นนะ คืองี้ ไม่ได้คิดจะอัดเว้ย ตอนแรกอะกูไม่ได้คิดจะอัดวิดีโอเลย มานั่งดู ซี เอส จี โอ อยู่เนี่ย ซี เอส จี โอ What the fuck moment ของช่องไอ้นี่นี่นี่อ่า นั่งนั่งดูอยู่ ไอ้เหี้ยโฆษณาเหี้ยนี่ขึ้นมา คือถ้ามันเป็นโฆษณาปกติอะเราไม่บ่นอยู่แล้วเว้ย มันเกี่ยวกับเกมถูกไหม เกี่ยวกับ ซี เอส จี โอ ถูกไหม แล้วโฆษณาเหี้ยนี่มันคืออะไร โฆษณาเหี้ยนี่มันก็คือ อ่ะ เรามาดูพร้อมกัน น่าจะเข้าใจง่ายกว่า อ่ะ กดเพลย์นะ มึงดู เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม มันคือโฆษณา mod มันคือโฆษณาแฮกเว้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เว็บส้นตีนเนี่ย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวกูกดค่อยดูเลยอ่ะ ไอ้เว็บส้นตีนเหี้ยเนี่ย อ่ะ โอ้โห อ่ะ มึงดู แม่ง คือแม่งโฆษณาโปรแบบโคตรพ่อโคตรแม่โจ่งแจ้ง แล้วคือแบบ เออ มึงดูดิ อ่ะ กูอ่ะ มันเป็นผู้เล่นที่แบบ เออ เราก็เล่นมานานพอสมควรอ่ะ แล้วคือแบบ ไอ้ มาเจอเหี้ยอะไรแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยมึงโจ่งแจ้งมากอ่ะ โฆษณาแบบโคตรพ่อโคตรแม่โจ่งแจ้งอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้พวกนี้มัน มันเล่นไปทำไมวะ เล่นโปรทำไมเหี้ยอะไรวะ อ่ะ ดู มึงดู แล้วมึงเป็นโฆษณาใน YouTube เว้ย กูว่ามันไม่ใช่แล้วเนี่ย ไม่ใช่แล้ว โอ้ อ่ะ แม่งเห็นจุดกันขนาดนี้ อ่ะ มึงดูดิ ไอ้เหี้ยชัดเจน อ่ะ เนี่ย เอ็มล็อกด้วย อ่ะ วอลแฮก เอ็มล็อก ไอ้เหี้ย มึงดู โอ้โห เออ กูไม่มีอะไรจะพูดกับมันเลยอะจริง คือมันไม่ ไอ้เหี้ยแฮกเหี้ยเนี่ย แม่งทำให้เกมแบบ โอ้โห เออ ทุกช็อตไม่เสียเปล่า ดูมัน ดูมัน เออ ดู ไอ้เหี้ย ผู้เล่นธรรมดาเขาจะไปสู้อะไรมึงได้ กูถามตรง ไอ้เหี้ยแล้วพอแพ้มันก็แบบ โอ้ จำเว็บไอ้เหี้ยนี่ไปนะจำเว็บไอ้เหี้ยนี่ไปนะ ไอ้เหี้ยเนี่ยนะ ใครเจอนะ report ด้วยนะ ไอ้เว็บเหี้ยเนี่ย เดี๋ยวมันก็ไปเปิดเว็บใหม่ไอ้เหี้ยไอ้พวกเนี้ย ทางที่ดีที่สุดก็คือมึงไม่ต้องไปใช้เลยเว้ย ไอ้พวกโปรอ่ะ โหแม่งสุดเกิน โฆษณาผ่าน YouTube เลยอ่ะดูดิ เหี้ย เกินไป